สิบโมงสิบเอ็ดโมงเลยมันเฮาสิปิ้นมามันมันมันคือเฮาหัวใจเฮาเนี่ยบวบเนี่ยบวบเดียวเฮาคือทำข่าวหายใจบ่ติดว่าซะ
หายใจบ่ติดเนาะ
อืมบัดนี้เฮาสิลุกไปบัดนี้เฮาสิลุกไปแล้วลวนหน้าลวนดังกันลวนไปเลยได้บัดนี้
หน้ามืด
หน้ามืด ตามัวได้บัดนี้หากออกเลยถึงลุกไล่บัดนี้
โดยโดย
คือ
อืม
แบบว่าคือเป็นวินนะบ่ได้กะ
โดยโดย
ดันแล้วก็มาตรวจเนาะทางสาวเพิ่นไปแต่งยาก่อนอ่า ตอนนี้วัดความดันแล้ว ขึ้น อืมเอาเบิ่งบ่เป็นค่ะจักเบิ่งแนวใดวัดความดันเพิ่นเต้น ขึ้นแล้วคือเต้นลงหั้นนะ โอ้
มันยังบ่ทันได้อ่านเลย มันตอนนั้นมันกำลังอ่าน
ตอนนี้ทางสบุญได้มาหาแม่อยู่โรงพยาบาลแล้วโรงหมอเนาะโดย กับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุสุทุกคนเด้อ โอ้แม่รอถ่าคิวอยู่ตอนนี้ ได้คิวที่เจ็ดแล้วอะเนาะ โดย อ่ะใกล้แล้วบ่แม่ ใกล้แล้วบ่แม่ ใกล้แล้วบ่ มานั่งพี่ด้วยค่ะ ใกล้แล้วบ่วะ ส่งสองสาวแล้วมากินนี่เนาะ อ่า ไปคิวที่เท่าไรไหม
เจ็ดยังเราผู้เดียวกัน
โอ้แล้วไอ้ทำแม่เขาแล้วก็อันเป็นหวัดนี่เนาะ
อืม
อ๋อโดยไปคิวที่เจ็ด
ที่เจ็ด
<laughs> หาจะได้ที่หาที่เขาที่ห้าแล้วก็ที่หก อ่า
มันเห่าที่ห้า
อืม
ที่หกแล้วนี้
โอ้ย สองสาวกินนี่งอแง ไอ้น้องพิงง่ายแต่น้องบิวให้ ให้
อันนะบอกแล้ว
ให้ประตูเขาห้องเรียนนะ
อืมได้เมื่อแล้วบ่เลย
ประตูละเมื่อแล้วประตูนะแต่ว่าน้องน้องพิงนะง่ายสองมือแล้วน้องพิงง่ายเขาห้องเองเลย
อ่าไม้เนาะ
บายบายจุ๊บจุ๊บเลย
อืม
สบายเพิ่น อ่ะเนาะ
โอ้
หน้าจะคือเดืองใช่ไหม หน้าจะคือเดืองตานั่นเดืองเดืองไปกวดดูมุกบ่ไปบ่
เล่นพร้อมก่อน
กะมีงัวกับขายงัวนะ
อ่าเนาะงัวนำตูก็ขายแล้วก็ไปเลี้ยงเนี่ยเนาะ
เอามี มีอย่างเอาเลี้ยงยัง หน้าหน้าเจ้านี่คือแบบจืดมาแบบเดือง
แม่นอยู่บ่เบิ่งคักอยู่
ทาครีมขาวจังดิ
อืมแม่นว่ามีกำลังใจทาครีมบ่
อืม
ตานี่นั่นมันแต่ใดมาแต่ยังสาวก็แบบนี้ไผก็ตานุกเข้าเพิ่นว่า
ตา นี่คือตาน้องเขา
เอาตานุกเข้าได้แบบว่าตาเหลือง
อ๋อตาเรืองเพื่อนตาน้องเข้า
มากวนเพิ่นก็ตีแผลเลือดเด้ตีตานะ
แต่ว่าเห็นหุ่งอยู่บ่เจ้านะ
ฮะ
เห็นหุ่งคักอยู่บ่
เห็นเฮาบ่ทำเป็นว่าเฮาบ่วินหัว
เอ อ แต่ว่าลาวินมันหนาบ่ได้หนามืดมาในมัวตาบ่เห็นหุ่ง
บ่แบบว่ามันเวลาบัดคือเฮามันมัวมานี่ก็เฮาเดียวเป็นขี้ดินก็เป็นเป็นขี้ตมบ่ได้ เป็นเดืองเลยดินดอนน่ะ
อืมแบบ มันแบบมัว มันมัวขาวคือขี้ตมนี่บ่
เออบัดนี้เฮา เฮาเฮาหากมันเฮาเฮาโจะอะไรก็เฮาหากออกแล้วก็ควบเลยแล้วบัดนี้เก็บบ่ได้มืดบัดนี้เดียวเห็นน้ำเห็นในก็เห็น
อืม
มันยอมแต่บัดเฮาเวลาบัดมันปึบมาคือมันหยังอัตตานี่ได้
ต้องในคือหมอคือป้าลุงเพิ่นแนะนำมาและแม่ถ้าว่าไปกวดแล้วแม่งก็ขาดเลือดขาดหยังนี่ให้ใช้เลือดโลดเพิ่นน่ะ
มาตามฉันแล้วค่ะแม่นสิไปลงหมอกลุ่มเบิ่นเว้าน่ะเลือดเจ้าจางแฮง
บ่ถ้าพอใช้ได้บ่แล้วก็ใช้ไปก่อนจักถุงจักใด
แต่เจ้านี่นั่น แต่เจ้าเป็นหมอวานมันเกินแล้วเพิ่นว่ามันก็ ปกติก็บ่ เพศเพิ่นเว้ามื้อกลางคืนน่ะว่าว่าเจ้านี่เก่งเติบแล้ว
อืม
บัวระบัดกระโตไล่เพิ่นว่าเป็นอะไรว่าบัวบัวระบัดกระโตเพศว่า เอ้า แบบว่าผู้ลางคนก็มันก็เป็นล่องจ้องจ้อยนี่ทำกระตูเจ้านั่น มื้อนั้นเพิ่นเพิ่น
เป็นเป็นเบาหวานบ่คือกันเนาะ
เพิ่นกายข่อยว่าสามคนเพิ่นกายนะ
ใช่เลย
เข้าเข้าไปแล้วเพิ่นออกไปเข้าไปแล้วเพิ่นออกไป เพิ่นว่าหมอลูกชายแน่ เข้า หมอชินน่ะ
อืม
มาหำเพิ่นว่า
อืม
แล้ว กันว่า มันพี่ได้ว่าแม่พี่ได้เป็นบ่
<laughs>
เอ้าแม่แม่มาเป็นเพิ่นว่าก็แม่เป็นมันคือหน้าแรงหน้าลำแท้เพิ่นว่าแม่เป็นเมื่อคืนนี่ว่า
เออ อืม
เคยนุ่งเห็นเพื่องอ่ะลูกลูกได้เล่านี่ได้อยู่ไปว่า
อืม
เอ้าแม่ก็เจ็บบ่ซั่น ได้รถเพิ่นมากวดเพิ่นก็เพิ่นเอาโลมน้อยมาใส่อีกสองอันบัดนี้
หนูมันคือเป็นตุ่มมึงน่ะแม่เขตเนี่ยนะเออ จำมันเนี่ยเป็นตุ่มเหมือนว่าเฮามันแบบเฮาฮ้อนอะมันแพ้ปวดบ่
มัน มันร้อนมันหยังมันขึ้นปีกายนี่ขึ้นเรื่อยกว่านี้
คันบ่
บ่
อ่าหรือว่าคันแบบว่าเนื้อมัดกระตุงกระโต
ปกติ อืม อันมาแดงดีกับเพิ่นแทงเลือดบ่
เป็นได้แผลว่าที่ว่าเป็นตุ่มในนั้นเศร้าเลย
เด้
ไป
เนี่ย
ขออนุญาตเด้อปลาดุงเนาะเออเศร้าแล้วนี่แห้งเลยใกล้ได้แหละ
เฮา
อันนี้
หมอลาวหมอลาวเพิ่นปัวให้
อืมหมอแผนโบราณเพิ่นเอิ้นเนาะ
อืม
หมอแผนโบราณ ไอ้ตะกี้หันทาง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นก็ว่าแม่เป็นเบาหวานแน่เป็นแผลมันก็สินั่น
ย่านย่านเนาะ
เป็นมันก็เป็นแผลก็สินั่นเซาเนี่ยเป็นเรื่องปกติเพิ่นว่าเป็นเฮามีธาตุน้ำตาลเด้
กะนั้นเช่าอยู่นี่ สองเรือนเลยนี่อันน้อยๆจะบ่นี่ก็ไผก็บ่ได้เชื่อ
อืม
บ่เชื่อนั่นไดว่ารับทั้งเป่าทั้งมากวดทั้งหยังทั้งโคมหันโคมนี่ตก
อืม พ่อเฒ่าก็บ่สำบายบ่อยู่พุ่นน่ะพ่อเฒ่าใหญ่นะ
ผู้เฒ่านะ มันได้ยินเพิ่นเว้าว่า เมียก็ไปนอนอยู่โรงหมอแล้วอยู่เรือนกับหลานน้อยๆแล้ว
อืม
อันลูกก็ จักไปทางใดทางใดบัดนี้
ไปบ่ไปบ่ไปเยี่ยมเราเลยบ่มาเนี่ย
ฮะ
จะจะไหวอยู่บ่ นั่งบินหัวติ
แต่เอากระโตก็ยังบ่อยากรอดปานใดแต่ก็โจะก่อนพุ่นน่ะ
อืมแต่หันเจ้าของหันแห้งก่อน
หันแฮงก่อน
มีแต่ว่าถ้าเอาไปเวียกทางนั้นก็มีแต่แวะหาเราได้ไปเยี่ยมเรา เนาะ
อืมไปเยี่ยมเบิ่ง
เดี๋ยวอยู่บ้านส่งพ่อเฒ่า
บอกเล่าพุ่นว่า
บอกแล้วสิบอกอะไรบอกว่าเราบ่ได้ยิน
ห้องแห้งๆนั่นแหละ
อืม ห้องแห้ง
อืม
อืม แต่ห้องแห้งเอาเราไว้แม่ อ่ะ
เจ้าไปมุกอินเตอร์บัดเงินเจ้าบ่ฮอด ระดับหมื่นนะมือไปแต่บิดนะ
แม่นเราต้องมีเงินติดตัวนี่หมื่นบาทเพราะว่าเราเข้าไปกวดถ้าว่าบ่ได้ยาลายก็ เพิ่นสิเอายาให้กินซ้ำเงินเราบ่มีเนาะแต่ว่าเราต้องมีเงินติดตัวนี่ในอยู่ในหมื่นบาทนี่แหละ
แม่น เงินเป็นหมื่นพุ่นได้จังสิได้
อ๋อเจ้าสิไปอะเราก็สิน่ะหาเงิน โฮมกันเนาะไปกวดเบิ่งก่อน อยู่โรงหมออะเออไปพุ่นก่อน
อืมเบิดเบิดยารุ่นนี้ก็หาเงินโฮมเม่นจังไปว่ะ
เพราะว่ายังอันใด
ทางไปน่ะไป บ่ยอมได้เป็นอันนี้อยู่นะ
อืม
คำว่าพื้นมาสิปะว่ามันเลอะไหลไปก็ยันพยาธิ ติดแผลเนื้อเลื่อมไปยันมันเป็นแห้งเพิ่นว่า
อันนั้นเด้แม่เฒ่าว่าแวนเด้เจ้าฮู้บ่อยู่อยู่ปักเซที่ปักเซลงไปเยี่ยมนะ อะเป็นเป็นเบาหวานเป็นเบาหวานนั่นมีแผลคือบ่ขอโทษเนาะนี่บ่ได้ว่าเว้าให้พ่อแม่ญาตินะแม่เด้อ
บ่ได้เบิ่ง
เรามีแผลคือเจ้าเนี่ยแต่ว่าเบาหวานเราขึ้นแห้งตอนนี้อันตีนเราเปื่อยแล้ว ฉี่ได้ตัดออก
นั่นแหละยังว่า
อืม
แล้วว่าลูกเต้าถามบางหันว่าบ่ให้ให้
นั่นแหละ
ให้ได้ย้านเนาะ
<laughs> ย่านซัง
ย้านคือหมู่เว้าแหล้ววันนี้ไปหาหมอลาวเพิ่นว่า
เป็นเรื่องปกติ
โอ้ยว่าเออมีเงินหลายก็ซื้อยาดูดดีกว่าให้เพิ่นว่าไปเป่าก็บ่ได้คือเก่าแล้วบ่มีสิบชับน่ะ
เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นไปไปเป้าเพิ่นว่าเป็นบ่ได้เกี่ยวกับเบาหวานบ่ตัวนี้นะ
จักเกี่ยวบ่เกี่ยวเพิ่นเพิ่นก็เป่าหวานใส่น้ำแล้วก็เป่าอันผงสุกผงขาวใส่น้ำ
อืม
ทางคมอยู่คมกินเฮาก็ตกมื้อหนึ่งแสนปลายแสนกว่าๆเงินกีบเฮานี่แหละมันก็หลายมื้อไปเนาะสองเดือนเลย
อืม สองเดือนมันก็ตกอยู่ไปแต่ละมื้อเนาะมันก็ตกอยู่สองล้านปลาย
ซื้อหันซื้อนี่ไปต้อนเพิ่นแหน่เพิ่นว่าบ่ย้านเพิ่นว่าก็แม่นของเพิ่นอยู่เซาน่ะ
อืม
เซาก็หันยังบ่ได้
เช้าแต่ว่าเฮาคลำของอยู่ของกินและ
บ่ได้เว้าคลำน่ะ
เพิ่นห้ามกินหยังได้ไหม
ห้ามนะ ของหวานแล้วก็ส้ม
ส้ม
ลงไม้ดอง เครื่องรองนะว่าอะไรก็
อ
ให้กินื
ม
มักแตงสุกนี่ก็กินมักแตงมักแตงหยังก็ปกติคะแนนเฮาบ่กินเกินเพิ่นว่า
อืม
ยกคำคักแท้ก็ หากกินอยู่พออยู่อยู่มักแตงก็ บัดบัดมันเฮาอยู่ดีๆที่ก็บัดเฮาเมื่อยมันก็ขึ้นได้เบาหวานนะ
อืม
ขี่รถไปก็ขึ้นบัดนี้ขึ้น
มันเป็นเรื่องปกติ อ่ะน้องพอดี ทางสบุญกับพ่อตู้ไปส่งน้องบิวก็น้องพิง แล้วก็ทางบอทองมีไปหับเอาสบุญอยู่ห้านแม่มิก แล้วก็มาหาแม่ตู้รอคิวอยู่ตอนนี้ จากผลตรวจออกมาสิเป็นจังไดช่วงที่ว่าเมื่อเพิ่นเป็นแห้งน่ะปาไปหาหมอว่า ขาดเลือดเนาะเลือดจาง แล้วก็เป็นความดันพร้อมบ่
ความดันปกติเบาหวานเบาหวานร้อยเจ็ดสิบ
ความดันปกติ อืม เป็น ตอนนี้ก็ยังเหลืออีกคิวหนึง ถ้าแม่เขาออกมาก็เป็นเจ้าบัดนี้เนาะ
อืม เข้าแล้วบ่
ยังผู้นางคู่กับเจ้านี่บ่มันได้คิวที่หกบ่
หกมีเจ็ด
เออ ยังยังบ่ได้เข้า คือว่าคนบ่หลายปานใดได้มื้อนี้นะแล้วเก้าในเต็มได้นี่
มาล้างมือนำได้พุ่นน่ะ มือ
อืม
ข้ามานี่ก็มือสี่คนนี่เด้
อืม
สี่ห้าห้าทางเรานี่แหละ
คือเฮาสิมากวดนี่เราต้องอดข้าวอดน้ำแม่นเนาะ
ข้าวก็บ่ได้กินน้ำก็บ่ได้กิน
เพราะว่าเพิ่นได้เพิ่นเพิ่นต้องเจาะเลือดเนาะ เจาะเลือดเฮาไปตรวจเนาะ
เจาะเลือด เลือดน่ะเจาะเข้าว่าแต่มื้อไปนอนโรงหมอก็ยังสามเทื่อเพิ่นเอาอะ
อืม อืม
เลือดนี่ เบิ่งเลือดปิงนะบ่เลือดปิงนี่ก็แล้ว
มันลำบ่
ละเละ ลำละเละคือเลือดปิงนี่
อ๋อ ถ้าแบบว่าเฮาเลือดบ่งามซะแล้วจังมักวินหัว แต่ว่าให้บัดนี้ให้เพิ่นกวดเบิ่งคืนถ้าว่าเป็นจั่งใดค่ะให้เพิ่นแนะนำ แนะ โอ้ทางว่าเพิ่นมีลงมาเลย นั่งอยู่รถบ่ไหวแล้วเราอะ <laughs>
โชมีรถเราคักแท้
อืม ให้สิเปลี่ยนแหนบมาใหม่เด้
อืมขี่แบบนี้ปกติอยู่
โย่เสียเงินน่ะหมื่นปลายได้ แหนมหัก
เอาบ่มีคือข่อยก็แล้วได้เนาะ
ไผสิมี คือว่าเอาได้พอเอาได้
โอ้บ่ บ่มีก็
ทุกกระปุกออมสินน้องพิงเลย
กระปุกกระปิกกระทับเบิดติ
ถ้าบ่แล้วมีกันได้ซะถ้า
ไผบาปหลานข่อยเนาะกระปุกหมูบ่ได้ฮอดปีซ้ำ
ถ้าบ่ ทาย ถ้าบ่ทุบบัดเฮาบ่เปลี่ยนว่าสิเอารถใส่ขี่ไปเวียกบัดนี่ เนี่ยบ่ละ บ่ได้เปลี่ยน อืม หิวข้าวบ่
อยู่คำอยู่เฮือนก็ปกติก็กินได้ซ้ำนี่
เฮ้ย เฮ้ยบ่ปกติ
ทันได้นะบ่
ยังยังอีกคิวหนึง
ยังผู้หนึ่ง
อีกคนหนึงก็คิวทำแม่บัดนี้ อืม ส่วนยังอีกคิวหนึงอีก แม่เป็นคนคิวอีกที่สองนะเนาะ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวบนจะไปนั่งฟังแม่ก่อนบัดนี้ อืม โอคิวเพิ่นเฮ็ดสิใส่เกียร์แบบนี้เนาะ ใส่เกียร์
สิบเจ็ด
คิวแบบว่าลัดคิวบ่ได้เลยนะต้องคิวของไผของมันเลย
คือเจ็ด
เอาว่าเฮามาเช้าอยู่มื้อนี้บัด เฮามาบัดยังหลังเมื่อถอยคนน่ะ
เออ
สี่คนเนาะ
ใครอยู่เพื่อนคือว่านะอยู่เพื่อนคือบ่มีไผบ่ญาติลงทาง
เจ็ดโมงครึ่ง
แม่น
เจ็ดโมงครึ่งเนาะเพิ่นเข้าการมา
พออยู่เฮือนคือบ่มีคนเจ็บคนป่วยนี่เนาะ
แม่น
บัดมาหรือป้า
เพิ่นมาพี่รถ สำนี้ยังอันนั้นไปโรงหมอใหญ่นี่แฮงครับ
ไปโรงหมอใหญ่ยังกระติกเนาะ โรงหมอใหญ่นี่ยังกว่านี้ อ่าก็คือทำแม่คือกันเมื่อพี่น้องเลยคือสาวบุญนี่บ่อยากให้แม่หนักใจเนาะคือว่าใจหนักกันแหละแต่ว่าเวลาเป็นน่ะอยากให้ไปหาหมอโลดถ้าเป็นหยังมาก็ยาก คือพ่อตาเนี่ยตอนนี้พ่อตาก็โอ้ยหอบพูดหอบที่แล้วก็
แม่น แม่น
ตอนนี้ก็เมื่อวานนี่ทางลูกเขยเราก็พาไปไปมุกเนาะ มันสิเป็นจั่งใด
โอตาเออนะ
แม่น
อืม
นั่นแหละ แต่ถ้าได้เป็นน่ะมันยาก คนเราถ้ามันพยาธิโรคาเข้ามาในตัวแล้วบ่ว่าไผ
แม่น
ใครจะบ่เป็นบ่
อืม คือเรานี่ว่าเราบ่ได้เป็นหยัง เขาบ่ได้ไปกวดนี่ก็มีได้นี่ เขาไปตรวจนี่
แม่น
ตรวจ
แล้ว แม่เว้าว่าแม่หนักใจมันซักยาบ่พอบ่ไข้แน่ว่าจะไข้ไป
นี่แม่หน้าเจ้านะคือเดือง เนาะตรงนี้เนาะ
แม่น
อ่าแม่เดืองเนาะ แบบว่าตามมือตามหยังเจ้านี่มึนอยู่บ่แม่มึนชาอยู่บ่
เรื่องนะ
โอ้ย ก็มึนเลย
แล้ว
บ่ว่าเนาะ นี่นะ
บ่เวลาเจ้ากำสิกำแน่นบ่
เด้ มันลกแต่หึงแน่นี่น่ะขี่มาก็ดีจังแม่นไปสั่งอันขออนุญาตนำเด้อ อันจังไปสั่งไปแทงน่ะมากี่ว่า น้อง บาลานเอาเลือดใส่ไปมาเช็ดออกไปสั่งทางนี่ว่ะก็บ่เมื่อ
อยู่ไส
เข้าดีแล้ว
เอ้อมานำรถจักรนะ
ไป
กำลังการมันบ่เดี๋ยว
น่ะเพิ่นก็เจ็บ
อ๋อ
แปดโมงบ่เพิ่นมาบ่
มาถึงมาถึงคิวเฮาบัดเข้าการบ่
จับ อืม สิบกว่าบาทติ
แม่นบ่บัดเพิ่นไปเวียกแป๊บหนึ่งบ่
จับ
อืม
เอานี่ไปน่ะ
แล้วไปเวียกส่วนตัวเพิ่นต้องหาแป๊บหนึ่งว่าจ้ะ
อยากอยู่ทุกคนนี่เนาะเขาเดียวเพิ่นก็เล่นมา
เดี๋ยวรอเพิ่นแหละ คือไปมาเลย
แม่น
อืมนั่งนอนถ่ายได้มีโต๊ะหลายอยู่
อืม
เออนิ้วนิ้วนี่เจ้าก็อันกำบ่ได้บ่แม่
เพราะมันบ่เข้าเลยน่ะได้ห่าน
ไอ้ซำนี้
ได้ส่ำนี้แล้ว
ก็ได้เฮาเฮาเฮาใส่เฮากำฮุบสิเจ็บบ่
โหเจ็บอยู่แล้วเลย
เออ ทางนี้ค่ะ
อ่าลงกันเด้ค่ะอันน่ะ พอได้
<laughs> ฮะ
พอได้
โอ้
อ่า
แต่ว่ามันมันสิล็อกแล้วทางนี้
มันเป็นจังได
อ๋อมันลกคือคือสิแล้วมันลกลงเลยก็เอา
ขอล็อกเลยแบบ
เอาขึ้น
อ๋อ
คือคือเดี๋ยวดีดตึ๊บโอ้ย
ดีคือมาแมงแมงนั่นน่ะเนาะแมงทับนั่นแหละ สิเป็นหลายปีแล้วแบบนี้นะ
อ๋อ แต่ว่ากำลงแล้วมัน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 บ่คืออันนั้น
ล็อก มันเฮาเฮาบายออกบ่ได้คือปกติต้องแบบเฮาต้องยื่นขึ้น
มาเอา มาเอาหลานเมื่อปีแล้วนี่ว่าเพิ่นบ่จักแน่ว่าจับมือแม่ตู้ฮีดไปแล้วก็ โอ๊ยโอ้ยเสียจนสั่นน่ะลอยว่าเพิ่นเฮ็ดน่ะ
เออ
มันอยากล็อกแล้วแหละตัวนี้กับเบื้องนี้ น่ะลงได้ปกติอ่ะบัดบัดตัวนี้หั่นน่ะอ่าขึ้นลงอีกแล้วน่ะอันน่ะว่าว่าเอาเบิ่งแน่นี่น่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ
เราสังเกตแล้วทำไม
เห็นเด้อ ขอเด้ หลังก๊อกเลย
หลังกอกก็เลย
อืม
หลังกอกเลย
ถ้าเอาขึ้นบ่ถือกะว่าเถอะเป็นสองสามนาทีไปได้สิวายน่ะเจ็บน่ะ จักยังไงจังวะ
ไปเดี๋ยวไปถามเพิ่นก่อนว่าท่านหมอเพิ่นไปหยังดนบ่เนาะ
ไป
แม่น
โดยแม่ถามก่อนไป
เด้อไปถามกันเด้อ
เดี๋ยวรอเบิ่งเพิ่นตรวจแผลใหม่เทื่อหนึ่งก่อน
ขึ้นไปถามไม่ เด้อ
โดย พาแม่มาหาหมอพี่น้องเอ้ยรอแม่ไปถามก่อน
ให้เพื่อนไปไปหมดที
แม่ถามก่อน วัดการก็มีประมาณแปดโมงเพิ่นได้เพิ่นสิมาใหม่
แม่น โอ้ยแปดโมงไอ้ได้แปดโมงกว่าแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นโดยโอ้
เก้าโมงหมดแล้ว
จะรอถ่ายคิวต่อไปเนาะ
เออ
โดย
เวลามันนอนดีๆคือว่าคือมื้อ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเลย มันเฮาสิปิ้นมามันมันมันคือเฮาหัวใจเฮาเนี่ยบวบเนี่ยบวบเดียวคือทำเก่าหายใจบ่ติดว่าซะ
หายใจบ่ติดเนาะ
บัดนี้เฮาสิลุกไปบัดนี้เฮาสิลุกไปลวนหน้าลวนดังกันลวนไปเลยได้บัดนี้
หน้ามืด
หน้ามืด ตามัวได้บัดนี้หากออกเลยถึงลุกไล่บัดนี้
โดยโดย
คือ
อืม
แบบว่าคือเป็นวินนะบ่ได้กะ
โดยโดย นอนพักผ่อนถ่าเป็นจั่งใดเขาแทกความดันให้
หากเช้า ชักมาว่านี่มันเป็นแห้งมาซักยาอยู่บ้านมันดงบัด
โดย
อืม
ดงเลยก็มากวด ลงได้อะไรก็บ่ถอยต้องได้ไปเพื่อนอันอันหมอบุญโฮมว่ะ บ่ยาว่ะ
อ่านอนถ่าใช่ไหม
อืม
นอนถ่านอนถ่าให้ เพิ่นก่อนเนาะโอ้ย อ่า มีผ้าห่มผืนนี่นอนรับคักบัดยังแล้วนี่ยินเดี๋ยวนี้
เย็นเนาะ
อ่ะตอนนี้ทางท่านแม่นอนรอถ่าหมอเพิ่นก่อนหมอเพิ่นไป แต่งยาให้ทาง ไอ้ แพทย์หมอให้แม่สู้ๆสู้ๆไว้แล้วสู้ๆนะ
บ่เป็นหยังน้องปิง
ฮะ
เป็นหยังน้องปิง
เออสองนิ้วแล้วสู้ๆออกด้วย
สู้ๆว่ะ
สู้ๆสู้ๆอ่าตอนนี้ขึ้นขึ้นเตียงแล้วเด้อก็ตอนนี้ เดี๋ยวรอถ่าเพิ่นมาวัดความดันแล้วก็มาตรวจเนาะทางสาวเพิ่นไปแต่งยาก่อน อ่า ตอนนี้วัดความดันแล้ว ขึ้น อืมเอาเบิ่งบ่เป็นค่ะจักเบิ่งอะไรวัดความดันเพิ่นเต้น ขึ้นแล้วคือเต้นลงหั้นนะ
อืม
โอ้
มันยังบ่ทันได้อ่านเลย มันตอนนั้นมันกำลังอ่านผลมัน
อืม
ร้อยสี่สิบแปดทับแปดสิบหก
ความดันร้อยสี่สิบแปด
อ่ามันก็บ่ได้ฮอดร้อยเจ็ดแปดสิบเนาะ
เจ้าเคยกินยาบ่เคยขึ้นอืม
คุมื้อ
ก็ถือว่าส่ำนี้ก็
โอเคบ่
สำหรับคนเป็นความดันก็
เมื่อวานเนาะ
ถือว่าปกติอยู่
โอ้
มันต่างแต่มืดมัวนะ
มันมืดมัวว่ามันตูดลงมาหน่อยๆเนี่ย
วิ่งวิ่งกับหัวก็ยังมันหุ่มเขาน้ำนี่นะ
อืม
อย่างมือเขา ดินขาวเลยเราได้บันมันเห็น
ในหูบ่ได้ดังอิงอิงบอก
หืม
ธรรมดาเนาะ
อืม กระบอกตามเป็นเลยเนาะ
อ่ะตอนนี้แม่ออกมาแล้วตอนนี้ ไขมันโอบตับ ตรวจแล้ว
ไขมันอันเก่าเนี่ยบุญเลย
ไขมันโอบตับแล้วก็
วงวงเวียนเลือดในสมอง
อืม
ไม่หรอกใส่สมองติดวงเวียนเลือด
เลือดวงเวียนเลยอืม
เลือดบุรีมันจะเป็นตึบ ปวดไทยไปเลยเพิ่น
หายไปเลย เนาะ
แม่นอยู่เนาะอ๋อคืออยู่
แล้วก็กระเพาะแล้วก็มาคลังอักเสบไว้นึง
อันเก่า
อืม
อันคือเราปวดแล้ว เราปวดแบบเดียว
บ่ให้กินหน่อไม้เลยบาดนี้เด้อบ่ให้กินหน่อไม้ แต่ไขมันนี่เพิ่นแนะนำชิ้นบ่ให้กินเด้อชิ้น เพราะว่าชิ้นเพราะว่าส่วนหลายนี่มันสิมีไขมันหลาย เนาะ อ่ะเดี๋ยวรอถ่ายผลตรวจออกมาเพิ่นเอาจด ก็รอถ่าเอายาบัดนี้ เฮ้ย มาหาหมอพยาธิยังก็เห็นเบิด
อืม
เห็นแล้วตับฮอดปอด
เห็น
<laughs> เห็นแล้วมันไอ้ไอ้โกเบิ่งเนาะเอ็กซเรย์เบิ่งเห็นมันเลย
ตับใส่ใส่พุงไว้ยังดีพุ่น
อืม
เสียมังคลัง วงเวียนเลือดในสมอง
อืม พอเพิ่นวางยาให้ก่อนแล้วก็แล้วเพิ่นสิแทงก้นให้อยู่บ่มันคือสูงให้เตียงเนาะ มันต้องเอนวะ วนเวียนในสมองเลือดในสมองอะไรแบบว่าเลือดบ่ดี
มันมานอนบ่เพียงพอนี่
แล้วก็แม่เราบ่มักนอนนอนเวลานอนตื่นมาเนี่ยกลางคืนสิบ่มักหลับ
คือคือสมมุติว่า
อืม
เมื่อสิบโมงก็ สิบมื้ออื่นเช้าก็ยังไม่รับอีกมื้อ
อ้า
เบิดมื้อกลางเว้นก็บ่นอนอีก
อันไหนจะเฮ็ดให้เราเวียนหัวหน้ามืด
อืมเพิ่นเว้าแนวนี้เนาะ ก็แม่นมาคืออย่างหนึ่งก็ถือความมันกวดเบิด ก็สิว่าถือนี่ สมมุติว่าคือกลางคืนเนาะเฮาเฮาชวนเมื่อนี่สิบโมง
อืม
ก็แจ้งจงปองนอนก็บ่หลับ มื้ออื่นเช้ามาอีกก็เบิดมื้อก็ไปนอนเว้น
ต้องมานอนแล้วน้องพิงไว้สินะ
คิด คิดหลายไป
บ่ได้คิดหยังตั้งเพิ่นว่าว่ามันเป็นเลือดเนาะมันเป็นน้ำเลือด
เออ
เป็นน้ำโรคอันเป็นน้ำประสาทเราแบบว่าเฮ็ดให้
ประสาทอืม
เออไปเฮ็ดให้เราแบบ
มันเดี๋ยวความมืดแล้วหัวจะไถไปเลยเพิ่นว่า มันถือ
เนาะเนาะ
แบบเดียวก็หิวนอนนั่นแหละเออเราหิวนอนเราก็ยังหน้ามืด
แม่น มันก็แบบเดียวกันนะ
เนาะพักผ่อนบ่เพียงพอก็เฮ็ดให้เราโหจุกเหียค่ะ ถ้าเพิ่นมีแต่รอท่าเพิ่นวางยาก่อนว่ามันมีอันเบิด
เลือด
เนาะ
เท่าใดเนาะ อ่ะโอเคบัดนี้ ได้แล้วพ่อพี่น้องเอ้ยได้ยามาเนาะตกอยู่ตีเป็นสองล้านเอาเงินให้สองล้านทอนมาจากพันไหม
สามพัน
สามพัน หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าสิบเจ็ดพัน ตีเป็นสองล้านไว้พี่น้องเอ้ยถ้าว่านั่นก็โอ้มา
เพิ่น เพิ่นบ่ฟ้าเลยนะอัน
เนาะ อืม
ฝ่ายมันน่ะ
ไปโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อให้พี่น้องเอ้ยพาแม่มากวดพะยะ คือเก่าคือเดิมโอ้ยเนาะขอบอนั่นกับพี่น้องเอ้ยโดยสบายดีเนาะ อ่ะโอเคไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ให้คำแนะนำเด้อสบายดี